สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องปุ๊แม่น้องหมิวนะคะ มืดฟ้ามาอีกแล้ว มืดฟ้ามัวฝนมาอีกแล้วนะคะ ทุกคน
ฝ่ามั่วฝน
วันนี้ก็ ครัวเคลื่อนที่นะคะ <laughs> ที่ออฟฟิศ
ครัวเคลื่อนที่
ครัวเคลื่อนที่นะวันนี้ที่ออฟฟิศนะคะ
ตอบกันค่ะ เอามาไปปล่อยจีดินเลยผมอยากมันตายบอก มันจะมาเป็นอาหารให้เราอยู่แล้ว
มัน มันเกิดอยู่ตรงโอ่ง
อันนี้เห็ดเรานะเนี่ย ต้องล้างเห็ดเอาน้ำมาล้างเห็ดก่อนหม้อเราพร้อม อันนี้คือข้าวที่เราแช่ไว้แล้วเรารอนี่เสื้อเขาหนึ่งเพราะเราอยากกินข้าวร้อนๆเราก็เลยมานึ่งตอนใกล้ๆจะเที่ยงนะทุกคน
ก่อไฟก่อน
ต่อไฟ
คนดัง
เขาบอกเขาบอกเอาอันมาปูบอกก็ได้เขาปูบอก
บอบอบอ
ใช่ได้บอกว่าเป็นยังบอก
เอาเลยกำลังมาปูมันจะไหม
ขนาดเราจุดไฟเรายังต้องใช้เทียนทุกคนไฟออยเข้ากับ
ใส่ไปทางนี้
ใส่บะเหลี่ยมได้บอก
เออ
โอ้สวนเทียนเป็นเหลี่ยมเหมือนกันปกติเขาแบบเอาเอาช่องกาแฟเนี่ยพึบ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 เลยว่าฟืนมันก็เปียกน้ำทุกคน มันเปียกน้ำฟืนกับอะไรฝนตกก็เท่าบ่แง่อะไร
บ่
ใบใหม่ตุ้งใจใบใหม่ก็จนเปียก ใบใหม่ก็เปียกเพราะใบใหม่ โอ้ย
ดับแล้ว
ฮะดับแล้วบ่
ดับแล้วเสียดับ
โอ้ยมือสูนมือสูนเทียนดับแล้วแต่ว่ามัน อันนี้เขายังติดอยู่ มันติดอยู่เออโฆษณาผู้ใดเขา
โทรศัพท์
มียาสีโทรมาแล้วบ่
ลูกชายเพิ่นตั้งชื่อให้น้อง
ฮะผู้ใดเป็นน้องลิซี่บัดที่มีรถส่งลิซี่นำบัด
ลูกชายเพิ่นแล้วตั้งชื่อให้แม่
มามืด
เออ
แต่ตีบตีรถใส่ทานเลยพี่น้องเลยบาดกุ๊บอยู่บ้านควันกุ๊บอยู่บ้าน
โอ้ควัน
ควันกุ๊บ
ควันออฟฟิศ
ควันออฟฟิศไปพูนเด้อติดไม่ติดเรายังไม่รู้ตอนนี้เราใส่ไปก่อน
โอเค
เอาเตรียมพร้อมแล้วเรา
พุ่นส้น ส้นพี่เลย
นี่ใส่น้ำหม้อนึ่งมาเลย
ฮะ โอ้น้ำมันนึ่งมาเลย
เออ
ขย้อนว่ายางโซซัสโซซี
ต้องล้างหมด ครัวสัญจรหรือครัวเร่ร่อน
ครัวเรียนนั่น
ครัวเร่ร่อนของเรา ไม่มีน้ำเป็นหลักเป็นแหล่งทุกคนแล้วต้องไปหาตามลำโพงลำธารมา
เอาละ
แม่นบอกเหรอแห้งใส่กับแห้งเพิ่นนะ
เยอะใส่เยอะใส่
แห้งใส่กับแห้งเพิ่นเคียงเราก็มีแต่ว่าเราใช้เวลาตอนแบบฝนมันน้อยๆหน่อย อันนี้พื้นมันชุ่มชื้นต้องใช้เตาแบบนี้
นะ
เอาเปล่า
ในระหว่างรอไฟก็
ล้างเห็ด ในระหว่างรอเดี๋ยวข้าวให้แช่ไว้ก่อนสักหน่อยหนึ่งค่อยเซอะข้าว
เสื้อข้าวใส่ให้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 ทานมันติดก่อนล้างเห็ดบัดนี้
ล้างเห็ดก่อน
ตูดมาทางพี่ ตูดมาลำธารของเฮาอยู่ทางนี้
ลำทางเขาอยู่ไส
นี่มาจากบ่อเปียกลำธารเฮา
เขาสิบ่ดม ดมควนอยู่บ่เฮาสิบ่ดมควนอยู่บ่หัวสิบ่เหม็นควนไฟอยู่บ่บ้านเฮา
มันต้องเหม็นอยู่แล้วล่ะ
โอ้ย
นั่นแหละลำธารเราอยู่ตรงนั้น นั่นแหละ โอเค
หาอะไรบ้านเนี่ย
ให้หันไปหาเพิ่น
เอ๊ะให้ไปหาข่อยบาทดิ
คือเก้านั่นละ
โอ้ยตั้งมานี่ไปที่บ้านตั้งมาตรงทางเดินนี่
เยอะ เออเออ
เอาเลย
เออ นั่นละโอเค
ครัวสัญจรโอเค เห็นว่ากันนะถ้าจะอาบน้ำมากก็สิอาบก้นไฟเลยตัว มือเราก็ดำทานอยู่ทุกคน คือเราจะแบบไม่ผ่ามันนะ เราจะแกงด้วย เดี๋ยวเราค่อยไปเก็บใบแมงลัก เพราะว่าถ้าตำพริกตำเบิดนี่บ่มันสิหลายโพดได้หรือว่าเราตำเหมือนตำแจ่วนะบ่ตำแจ่วอันเห็ดเฟืองเนาะ
อืม
แล้วดอกบานมันจะตำดอกตูมมันจะแกงโอเคไหม
อืม
แกงหม้อน้อย เดี๋ยวเราค่อยไป
เดี๋ยว เอาตรงนี้ไหมมาเขาอ้วนไหมไปนางรัก
อืม
เอาตรงที่มันใกล้นั่นแหละเออ
เดี๋ยวเราค่อยไปเก็บเดี๋ยวเราล้างก่อน
ไปจะไปเก็บเองจะให้ป้าที่บ้านไปเก็บ
ป้าไปเก็บก็ได้ ค่อยตามกันไปเก็บเรา
เอาไปคอนเทนต์ใช่ไหมแต่ถ้าหน้าหน้าครัวบ้านเรานะมันจะงามนะ
เนาะ
ดอกบานเราจะปิ้ง เน้นย้ำ ดอกบานเราปิ้ง ดอกตูมเราแกง ล้างเฮ็ดนี่ก็ชั่วโมงหนึ่งก็แล้วไปเลี่ยวรีนี่รีเอาเลยคนเดี๋ยวบ่ายๆก็ ถ้ามันอบอ้าวอีกก็ต้องไปดูอีกเด้ต้องขยันไปดูนะเห็ดฟางไม่งั้นมันบาน
ใช่ มันร้อนไงมันร้อน
เมื่อแรงก็ได้เออ
ต้องขยันไปดู
รถ
เดี๋ยวให้ไอ้เปรี้ยวเปรี้ยวไปส่งของ ตอนนี้ต้นหอมไม่มีให้เปรี้ยวซื้อหอมมาอยู่
ปุ๊
มาตำ
โอเค
รถพ่อค้าลอตเตอรี่รางวัล
รางวัลมาหอยเฮาอยู่ป่าอยู่เขารางวัลก็ยังมาหอนเฮาอยู่บ่อยู่ในป่าแท้ๆ
มันมองไม่เห็นทาง ปุ๊มันเห็นทางขยะเปล่า
ได้ยินเสียงมุมๆมาแล้ว อสม อสมบ่เบิ่งหลาย เสียงมุมๆมาเสียงมุมๆมาแล้ว
ฮะอสมองมันนี่คือว่าล่าเครื่องมือไปใช่หรอไปล่าบ่
ลาบายบัดนี้
ล่าบายแล้ว
อย่าฟ้าวอย่าฟ้าวอย่าฟ้าวอยู่ในป่าอยู่ในป่า
ฮะโอ้ผมมีตัวซื้อแล้วบ่อันอ้ายมันว่านี่ก็เจ้าก็มา
เพิ่นขาย
มาซุมือกันเลย
เพิ่นขายเลขชุด
เออ
ออนะคะ
แล้วแล้ว
ยังบ่แล้วแล้วหา
ฮะ
ของป้าหนูจะไม่เห็นถัง
ก็เริ่ม
โอ้
ขยะ
ยืนทานแล้ว
มันยืนท่าใดแล้วบัดนี้เพิ่นก็ขายเลขสุด
ไปซื้อในนั่นแล้วปุ๊บเอาได้อันนั้นไหมเป๋าตังค์ไหม
เลขชุดก็ตัง
เป๋าตัง แอป
พ่อละก็แอนบ่เฮ็ดให้ป้าหรือเจ้าเฮ็ดเอาเฮ็ดให้ข้อยแหน่ข้อยก็อยากซื้อของ
ค่อย เขาถือเขาถือที่นี่เขาไปขึ้นเงินอยู่ธนาคารกรุงไทย
บ
บัดนี้ธนาคารก็เลยเฮ็ดให้เลย
่ อ๋อ
บอกว่าถ้ามันถูกแล้วมันจะเข้าบัญชีเลยค่ะนะ
อืม
อืมเขาก็เลยไม่ได้ทำเขาทำให้หมดเลยเพราะว่าปีตอนปีที่แล้วเขาถูกแบบ
อืม
ถูกแบบว่า ทั้งปี
ถูกลอตเตอรี่ป่ะครับป้า
อ่าทั้งลอตเตอรี่ เมื่อกี้ก็ถือเมื่อกี้นะ
ไอ้แอน แอนเฮ็ดเป็นบ่
เมื่อกี้ถือศูนย์หก
แอนหรือเปรี้ยวเฮ็ดเป็นบ่
เป็นมั้งไอ้เปี้ยทำเป็นอยู่มั้งทำให้พี่แอนอยู่รู้สึกว่า แต่ว่าถ้าถ้าถ้านั้นต้องไปทำที่ธนาคารเขาเลย
อย่าเฮ็ดนะ
มันต้องผูก
ซื้อน้ำซุปผมเนี่ย
มันต้องผูกกับบัญชี
เจ้าขายเลขชุดเฮ้ย
อีหยัง
เจ้าขายหลายก็ได้
มันมันมันจะผูกกับบัญชีเลยแอปเป่าตังอ่ะไอไอไอเออเป่าตังอ่ะเนาะนั่นแหละ
ตลกตลกคอยไปเมื่อกี้น่ะอุตส่าห์ดันด้นไปถึงธนาคาร
ไปทางนั้นพวกเจ้าก็ไปเก็บพักอีตูให้หน่อยก็ได้ จะได้ไวแค่นั้นอ่ะ
อืม
พวกเจ้าก็ทำคลิปไปด้วย
ไปสู่
หลังบ้านป้าอ้วน
พักอีตู
จะมาพระอ้วน
อืมต้องหลังหรือหรือจะไปทางนี้ก็ได้นะ
บ้านป้าอ้วนอย่างเดียวเลย
อันนี้
ครัวเราอะงามมาก
ครัวเราเยอะเลย
โอเค
งาม
อย่างงามเขาเก็บไว้แล้วก็งาม
อืม สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกท่านเลยนะคะ หลัง
เห็นย้ำ
ใช่ได้บ่
จากเก็บเห็ดเสร็จแล้วก็
ไม่เจอหรอบอ
ป้าก็จะมาแกงเห็ดนะฮะ
นิ่มหรอบอแล้วว่าข้าวเราก็จะบังคับให้มันสุกทุกคนบังคับให้มันพอนึ่ง
โอ้นึ่งข้าวเลยฮะ
ไอ้มันซอยซอยเพิ่น
ป้าเก็บผักอีตูดูได้ยะป้า
เลขชุดเพิ่นจักใบชุดสอง
โอ้โ
ป้า
ใบ
หตะกร้าไปเก็บผักอีตู
ดูไปเก็บผักอีตู
ถามครับป้า
เอา
มัน
ฮะ
กระตา
จะได้
ป้าแผนกไปเก็บผักอีตูดู
เต็มตะกร้านั่นเลยบอก ปวดโพ่เลยอะเสือ
ยิ่งใส่เยอะยิ่งอร่อยนะปลาอีตูเนี่ย
มันหึ่นเด้อ
ไปเก็บปลาอีตูก่อน
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่อันนะบอมีเจ็ดเก่าบอ
นี่ครับป้า
มาเจ็ดเก่าให้ป้ามามา
มันเข้าไปได้อีกบ่ครับ
ถามมันอายุ
โอ้มัน
ถามมันอายุไปยังดอก
โอ้ผมย่านมันถ่ายอยู่หน้ามันนาน
อืมถ้าอายุเจ้าก็ได้ออกน้ำนี่ละ
ครับ
เอาเอาเจ็ดเก่ามาให้ป้าก็ได้
เสียงโชว์แล้วตะกร้า
เจ็ดเจ็ดเก้ากับเก้าเจ็ดเนาะป้าเนาะ
ตอนนี้ปุ๊บกำลัง
ผมมีตัวกลับพร้อม
ไม่ได้กลับพร้อมไม่กลับพร้อมบ่อย่างนี้
ครับ แม่น
กลับไปกลับมา มันสิออกมันก็ออกไปยังหือ
ไอ้เลขอันอิหยังก็ไอ้พยาวาน้อยป้าบอก
หกสี่น่ะบ่
ครับหกสี่เก้าสี่นะกับผม
บ่เป็นหยังดอก
ผมมีอันชุด
เอาเอาทำนั้นเอาลายมันสิเบิดหลาย
ชุดหนึ่งครับป้า บ่เบิดหลายดอกป้าถือหลายอยู่
อืม
เดี๋ยวเด้ออืมผมเสียวแต่เลขไปให้
เอาเอาไอ้เจ็ดเก้าละหกสี่กันคนว่านอนถือจ้ะคนว่านอนที่ซื้อร้านเลยเหรอบางส่ง
บ่แม่นหกสี่ครับว่าเก้าสี่
เป็นเลขชุดนี่แหละเพิ่นขายชุด
ครับ
อืมบ่หลายปานนั้นเฮาอ่อน
อ่าโอเคสรุปไปวิ่งนะคะ
เอาแต่เจ็ดเก้า
เก้าเจ็ดมันผมเอาเก้าสี่ไว้
ลุ้นลุ้นลุ้นเมื่อกี้ป้าก็ถูกเยอะนะคะ
เอาไว้เก้าสี่ออก
รอบนี้ป้าก็น่าจะถูกเยอะเหมือน
เจ็ดเก้าเก้าเจ็ด
เรียกของกันยังก่อน
กันค่ะ
ออก
ธนาคาร
ออกนะครับ
ได้
บ่อยากเข้ากล้อง
เอาไปโลด
ลุ้นให้ป้าได้โชค
มันสิดัง
ใหญ่ๆ
จะดังไป
หาถึงรางวัลที่หนึ่งมันสิดัง
เออ
เอาอยาก
ดัง
ดังหมดแล้ว
ให้ดังแล้วถูกรางวัลที่หนึ่ง
นี่นะเอาเอาตัวนี้ละ
ครับ
โอเคเดี๋ยวตอบกัน
ครับ
ก็ไปสู่อันสู่อัน
เดี๋ยวเข้าไปตัดต่อเอาแล้วกันอ้าวฝนมา
ผลมา แกงเห็ดจะได้กินไหมนึ่งข้าวจะ
เตาไฟเฮา
แกงเห็ด
สุกแล้วเนี่ย
อยู่ข้างนอกบาดหนึ่งเข่าเฮาเอาข้างข้างข้างแรกข้างแรกไม่ยังดอก
จะได้ทัน ลุง กินข้าวบ่
หนึ่งเข่ากลางสายฝน
อ่าเห็ดงามแท้
เออ
เห็ดกำลังงาม
อืม
หนึ่งเข่ากลางสายฝน ไปถอยแขวขึ้นมาไว้เถอะเจ้า
บดอันท่านคิวแล้วป้า เขาไปจองไว้แต่เช้าคุณ
หมอบอก
อ่านจะต้องโทษจองเขาได้หมอฟัน
เออมันต้องโคมันต้องจองเด้
หมอบอกว่าแม่ดาต้องถอนหมดปาก
ไม่ดาไม่ดาก็จองวันนี้เลยพรุ่งนี้ไปเลย
เขาไม่ให้จองค่ะค่อยก็บอกแล้วว่าจองไว้ได้ไหมคะ
เหรอ
ไม่ได้ค่ะ ต้องมาเองค่ะ
เอา
ฮะ
เดี๋ยวค่อยไม่ค่อยจะว่างดูดูดูค่อยไม่ค่อยจะว่างดูดูดู
เหรอ
หมอเดี๋ยวนี้เขาโทรจองกันไม่ใช่เหรอหมอ
เดี๋ยวจะ
เขาเธอจองเขาให้ไปเข้าแอปป้าเขาให้ไปเข้าแอปที่
ฟัน
อ่าคลินิกหมอฟัน
โอ
เข้าแอปโท้รสั่งจอง
จะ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 ไปตรงไหนเนี่ยคลินิกหมอฟันหรือไปโรงพยาบาล
ไปบ้านม่วงค่ะ ไม่ได้คลินิก
คลินิกบอก
ไม่ได้คลินิกโรงพยาบาล
ไปโรงพยาบาล
ถอนหมดปากเลยเหรอป้าดา
โอ้โรงพยาบาลต้องไปเข้าคลินิกเลยถอนให้เลย
อืม
เดี๋ยวดอกบานเอาหาไม้มาหน่อย ไม้ต้องเสียบเสียบปิ้งเห็ด
นั่นไงไม้อยู่ข้างหลังป้านะไม้อะไรนะไม้เสียบลูกชิ้น
ไม้เสียบ ไม้เสียบปิ้งเห็ดนะมีไหม
อยู่ในล่างเอานะ
นี่ไม้เสียบลูกชิ้นน่ะพอดีเลย
เอาล้างล้างล้างพากันยืนทะแลมอยู่มันไม่ได้กินย้อนนะนี่
เออฝนจะมาแล้ว
เอาช่วยกันล้าง
ฝนจะมาแล้วไม่ได้กินละไฟกันเงี้ยไม่ลุกบัดนี้
ลูก
ลูกกระบอก
ทัวร์สัญจร
สาม สามอันเลยสามอันสี่อันหนึ่ง
นั่นแล้วค่อยเอามาหาไปล้าง
เออ
ไม่ล้างจะบอกเฮ็ดไป
อ่ามาอะไรไหม
ก็ล้างใส่นี่เนี่ยน้ำนี่
นี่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 
เออล้างล้างพา
นี่ไง
อ่าล้าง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 น้ำแช่
ซาวเขาก็ได้
ข้าวข้าวนี่ละ
ข้าวล่ะ เออ
ล้างแล้วก็ผ่า
อันนี้กลมๆนี่มันพอดีแล้วอันนี้กลมๆนี่
ไปแต่บ้านเดี๋ยวจะไม่ได้กินตำเห็ดค่อยๆเดิน
อุ้ยไข่เห็ดเนาะ
เดี๋ยวนึ่งข้าวก่อน
ปิ้งเห็ดตำเห็ดค่ะ
โอ้ทั้งปีทั้งตำทั้งแกง
หลายเมนู
ออกมามันกับปิ้งตำ มืดมาแล้วบอก
มาแต่หึงแล้ว
มืดมาแต่หึงแล้วค่ะจังหน่อยกับฝนตก
มืดมาช่วยงานดูแล้วมันไม่มืดมาไวก็มาเร็ว
มืดนะมาแต่หึง
มืดอะมาไวมากเลยเนี่ยนะมืด
มืดมาไวเลย
แต่ก็จังหน่อยก็ตกนี่
แมน
อ่าแล้วก็มืดมาด้วย
ใกล้แล้ว
มันบอ
เนี่ยเนี่ย
ใกล้แล้ว
กว่าถ้าลุงพาทำงานมันก็ออกมาไว้บอกถ้าลุงพาก็เกิดวันเป็นวัน
เออ
มันก็จะแบบ
มันเป็นพลาสติก
อืม
เอาทางนั้นละเบอเออก็กวบลงก็อย่าอันนี้เลยกวบลงเลยกวบลงไป
พาขี้เกียจออกมา มันอายขึ้นสักก่อนจังกวบเป็นหยังอายมันขึ้นจักหน่อยจังกวบ ตอนนี้เรา
หอมติดมือเลยอ่ะ
ทุกคนกว่าจะได้กินเนี่ย
อืม
ใบยะนาง
ประมาณหนึ่งชั่วโมงผ่านไปนะ
อันนี้ก็
ถ้าตามชีวิตจริงเนี่ย
อันนี้เป็น
ถ้าเราไม่รีรีเนี่ย
อันนี้ขั้นตอน
ขั้นตอน
ขั้นตอนของการล้างเห็ดฟาง
อืม
ใช่
ถ้าเราไม่รีเนี่ยประมาณหนึ่งชั่วโมงเราจะได้กินเนี่ย
ก็ล้างง่ายอยู่
ขั้นตอนล้างเห็ดฟางกับนึ่งข้าว
โอ้ค่อยปาดเอาตั้งแต่ตอนแรกกันแล้วเนี่ยตอนแรกเต็มเลยแล้วเนี่ย
มาดาถือถ้วยรอเลย
ปาดรอบสามไปแล้วเนี่ย
ขั้นตอนล้างเห็ดฟางกับนึ่งข้าวนะคะ
ถือถ้วยรอใส่แกง
นะ
ไม่ได้เอามีดมีดมาผ่าด้วยล่ะ
ไม่มี
ผู้ใดผู้
เอาอีกไหม เอาจานเอาจานมาอีกใบหนึ่งก็ได้
อืมฝนก็ลงเม็ดแล้ว
จานใช่ล่ะ
เอามา เอาดอกบานไปเสียบ
อืมเสียบ
เสียบปิ้งก่อนนี่
ไปเสียบ
อ๋อ ใช่ดอกบานปิ้ง
มีดอยู่บ่องหันเด้เออบ่องเล็กย่างนะ
จะได้กินไวๆ
เอาจะย้าย
ต้องผ่าเห็ดไหมจะได้แห้งไวๆถึงไม่ต้องผ่า
แล้วแต่ดาด้า
นะผู้ชำนาญการ
อ่าว่าไง
นะผู้ชำนาญการต้องผ่าไหม
ผู้ชำนาญการคู่หูผ่าไหมหรือว่าเสียบเลย
เสียบไปแห้งๆเลย
เสียบเลยเปล่ะ
เอาเสียบเลยเสียบ
เสียบยังไงคะผู้ชำนาญการ เสียบอย่างนี้หรือว่าเสียบอย่างนี้
เออเสียบเลย
อืม
ผมจะไปล้างเห็ดน้อยอันนี้ไว้แกง
ว้าตู้ FC ดอกสวยมาก
ยังปัดไม่หยุดอีกใช่ไหมเนี่ยโอ้ยมันพาไม่ได้ทีเลย
อืม
เขาบอกว่าผ่าเห็ดนะไม่ใช่ผ่าไม้จะผ่าไม้อะไร มันไม่พอเหรอ
ผ่าไม้ เออกลัวมันไม่พอ
โอ้ยเห็ดสามสี่ห้าดอกก็พอมันก็เอาจากใหม่เลย
เนาะ
มันแอนไลน์เป็นใหม่สิใหม่เนี่ย
เออ
พอแล้วพอแล้ว
โอ้ย
ห้าดอกห้าดอกแล้วไม้หนึ่ง
อ่าฝนก็ตกมาละปอกแป๊กรายการอะไรบรรยากาศเหลือเกิน
ฝนมาแล้วฝนมาแล
ล้างเห็ดกลางสายฝน
้ว
เอาฝนตกอีหลี
เอาตกจริงๆเอาเสื้อผ้า
มันก็ตกอีหลีตัวเนาะไม่ตกเลนไพ่ว่ามันตกเลน
เอาทางนี้
ระวัง
ตกอีหลีแหละ
มามา
โอ้ยเดี๋ยวว่องแตกเลยเนาะว่าแต่พ่อแดงเห็ดว่องแตกมันเป็นฝน
มา เร็ว เอาเอาใส่ เอาใส่นี่ไง
อ่าย้ายเตาเข้าบ้าน
อ่ะ
เออเอา
ก่อน